จั่งซี้แม่นบ่
เออ
ขาเอื้อยนี่ข้างนี้นี่สิขึ้นจั่งซี้แล้วเดะ
เออ
คันสมมุติว่ากูสิลุกนี่ขากูสิยึกขึ้นแล้ว
เออ
บ่รู้ว่ามันเป็นหยังแต่ว่าเดี๋ยวนี้
โอ้
เห็นบ่ถามว่ามันก็สิมีสั่นแหน่จักหน่อย
อืม
เห็นบ่นี่นี่
อืม
นี่เห็นบ่
แต่ก่อนคือยืนแบบนี้บ่ได้
บ่ได้เลย
อืมปวด
ขาข้างนี้นี่สิงองอกขึ้นจั่งซี้โลด
ปวดไปเลยแม่นบ่
บ่ปวดบ่ปวดเห็นบ่
อืม
เห็นบ่
มาเยี่ยมผู้ป่วยจ้ะ มาเยี่ยมผู้ป่วย เพิ่นย่างได้ดีใจนำเพิ่นแหม อืม โอ้ย ให้ย่างได้แหน่แหม ให้ ให้ถูกกับหมอผู้นี้แหน่เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นจริงแล้วบ่เอื้อยเพิ่นสิให้เอื้อยไปซ้ำอีกแต่เอื้อยเบิ่งเอื้อยเบิ่งแล้วเอื้อยว่า
เบิ่งเบิ่งก่อน เราเบิ่งอาการเราก่อน
เอื้อยว่าจั่งซี้ อั่นเราไปบำบัดเอา
แม่น
ในเมื่อเราลุกได้แล้ว
จั่งมันมีคลื่นบ่ ให้เลาดึงเชือก ให้เลาดึงแขนนี่เอา
อันนี้อยู่หั้นเด้
เออ แม่น ดึงแขนดึงขาเอานะ บำบัดเอา
แขนขาเอื้อยก็มีอยู่อยู่หั้น
แม่น ถูกต้องแล้ว
เอื้อยก็เลยว่าเอื้อยก็เลยว่าให้อั่นเราไปบำบัดเอาคันคันไปฉีดอีกเข้าใจอยู่ว่ายายามันก็ต้องมีสเตียรอยด์อยู่แล้วแม่นบ่
จ้ะ แม่น
เอื้อยก็เลยว่ามาบำบัดเอาในเมื่อเรายืนได้แล้วเราก็บำบัดเราเอาเอื้อยก็ว่าจั่งซี้เห็นบ่
อืม ที่หมอว่าเป็น เป็นหยัง รูมาตอยด์บ่
รูมาตอยด์
อืม เป็นจักปีแล้วเอื้อยนี่
สามสามปีเข้าปีที่สี่แล้วนี่แต่ว่าย่างบ่ได้ปีหนึ่ง
สามปี อืม อืม
ปีกว่าแล้วนี่
เจ้าย่างนี่เจ้าเจ็บขา เจ็บแอว เจ็บดาก เจ็บก้นบ่ หรือธรรมดา
ดากก้นบ่เจ็บเป็นแต่อยู่หัวเข่าอย่างเดียว
อ๋อ
คือมันสิค้ำอยู่หัวเข่าเท่านั้นล่ะ
อืมอืม
นี่เห็นบ่
เออ
ฮ้วยแต่กี้ลุกขึ้นบ่ได้เนาะลุกขึ้นนี่ขานี่สั่นดิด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 
ปวด เออ เพราะเราปวดแม่นบ่ ปวดหัวเข่า
บ่ได้ปวดคล้ายคล้ายว่ามัน
มันบ่มีแรง
มันบ่มีแรงแล้วแล้วแล้วก็บ่บ่ได้ปวดนะคำคำว่าปวดนี่มันต้องแบบนอนบ่ได้แม่นบ่
อืม อืม
แต่แบบว่าอธิบายบ่บ่ถูก
อืมอืม
คล้ายคล้ายว่ามันสิมันสิเป็นอยู่ขาเรานี่นี่
อืม
อยู่นี่
เออ
แต่ว่าเอื้อยว่าค่อยบำบัดเอา
แม่นแม่น
ตื่นขึ้นมานี่ยามมื้อเช้านี่ออกมาโลด
ช่วง แม่น
เอื้อยก็สิเอาสี่ขาเข้าไปเอื้อยก็สิค่อยย่างออกมาแม่นบ่
แม่น
แต่กี้เนี่ยรอลูก
ให้ ให้อ้ายเลาเฮ็ดฮาว ฮาวจับให้คือบักนนท์แหม
ฮาวนี่ต้อง
บ่แม่นคือราว ราวไม้แหม ขึงไว้สองข้างคือเรา คือเราจับราว คือราวบันไดเราจับย่างไปนำแหม
บ่นี่นี่ก็ดีแล้ว นี่ก็ดีแล้ว
โอ้
อันนี้ก็ส่ำฮาวล่ะ หมายถึงคนที่คนที่เพิ่นบ่มีสี่ขา เพิ่นก็ใช้ฮาวแม่นบ่ใช้ฮาวย่าง
อืม เออ
แต่อันนี้เราอยากย่างเราก็เอาสี่ขาพามันย่างโลด อืม
ก็แม่นอยู่แต่เรา
เพราะว่าเราเราเราก็บ่ถึงกับขนาดว่าเราสิเราสิล้ม ถ้าถ้าเราสิล้มนี่เราต้องเฮ็ดฮาวแบบนั้น
อืมอืม
เพราะว่ามันสิกันเราทางนั้นทางนี้แม่นบ่
อืมแม่น
เออ โอ๊ยแต่กี้นี่ยืนขึ้นนี่ขาข้างนี้สิงอลงงอกขึ้นโลด
อืม
ยืนบ่ขึ้น
โอ้ย ให้เจ้าย่างได้เด้อเอื้อยเด้อ
อันนี้ยืนยืนก็ยืนก็ขึ้นเลย
อืม
แต่ช่วงที่ยายไปนวดนำพ่อใหญ่อันนั้นที่ไอ้สาพาไปที่เราไปเห็นบ่
ฟ้าวย่างได้แล่นได้ บ่แม่นอืม แม่น
เขาจับปีกเอื้อยขึ้นสองข้าง พอตั้งแต่เอื้อยยืนขึ้นได้แต่กี้เอื้อยยืนบ่ได้เนาะ พอแต่ยืนขึ้นได้ คือคือหัวเข่ามันค้ำกันจั่งซี้แหม
เออ
ค้ำกันบัดนี้คือแนวมันมาคือมันมาแทงอยู่หัวเข่าเอื้อยนี่แหม โอ๊ะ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 บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวจั่งซี้เอื้อยสิบอกแบบแบบว่า โอ้ย่างบ่ไหว โอ้คือปวดแท้จั่งซี้นะ คือเจ็บแท้จั่งซี้นะคล้ายคล้ายว่ามันแทง
อืมอือๆ
มันสีกันมันแทงกันคล้ายคล้ายว่าเส้นเราสิไปอยู่ใต้นี้หรือเปล่า
เออ ๆ
เส้นอยู่ใต้นี้บัดนี้เวลาเรานั่นมันทับเส้นเราแหม
อืม
อืม